สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็ Happy New Year นะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี 2564 นะคะ หรือว่าปีคริสตศักราชนะคะ 2021 นะคะ ก็เปิดปีใหม่มานะคะ ก็แต่ละคนก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ เริ่มทำสิ่งใหม่ๆ พบเจอกับสิ่งใหม่ๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ก้าวไปข้างหน้าได้เจอสิ่งใหม่ๆนะคะ ใช้สตินะคะ ให้อยู่กับสิ่งที่อยู่ปัจจุบันนะคะ และขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ตลอดปี 2564 เลยนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะ อ้อมได้มาพูดคุยในเรื่อง จะดีกว่าจะมาพูดคุยในเรื่องนะคะ เกี่ยวกับ วิธีการใช้เงินแบบคนญี่ปุ่นนะคะ อันนี้อ้อมอ้างอิงมาจากหาข้อมูล เขาเรียกว่าการใช้จ่ายเงินแบบ Kakeibo นะคะ ก็คือมันจะเป็นในลักษณะเหมือนคล้ายๆเป็นการแยกบัญชีครัวเรือนนะคะ มันก็คล้ายๆกับของไทยเหมือนกัน แต่อันเนี้ยถูกคิดค้นมาโดยนะคะ ฮานิโมโตโกะนะคะ เป็นนักเขียนคนแรกของญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเขาคิดค้นแบบ วิธีเก็บเงินนะคะ แบบเขาขึ้นมา แล้วก็วิธีนี้เนี่ยได้รับความนิยมไปทั่วโลกนะคะ ด้วยความเรียบง่าย แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันของทุกๆคนนะคะ โอเค เรามาทำความรู้จักกันนะคะ หลักการของ Kakeibo นะคะ ก็คือมันจะเป็นเหมือนบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ อย่างคนไทยของเรามันก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเน้นในลักษณะเหมือนที่ว่าเรา ถามตัวเองมากกว่าค่ะ เช่น ถ้าคุณไม่มีของชิ้นนี้เนี่ย คุณอยู่ได้ไหม คุณมีเงินเพียงพอที่จะซื้อจริงๆหรือเปล่านะคะ อันนี้คือให้ถามตัวเองจริงๆนะคะ ซื้อมาแล้ววางทิ้งไว้แบบไม่มีประโยชน์หรือเปล่า แล้วก็เห็นของชิ้นนี้ที่ไหนคือมันเกิดจากอารมณ์ความอยากได้ของเราหรือเปล่า อารมณ์ชั่ววูบ ถ้าซื้อแล้วรู้สึกยังไง ซื้อมาแล้วมีความสุข แต่กลับกลายเป็นจะต้องเป็นหนี้ มีหนี้เพิ่มขึ้น หรือทำให้เรียกว่าเงินส่วนที่เราไปซื้อของที่เราแบบทำให้เรามีความสุขเนี้ย แต่มันกลายเป็นว่าทั้งเดือนน่ะทำให้เราไม่มีเงินพอแบบเพียงพอที่จะใช้จ่ายหรือเปล่า อันนี้ค่ะ คือเขาจะเน้นถามตัวเราเองมากที่สุดนะคะ อันเนี้ย อ้อมเชื่อว่า หลักการเนี้ยมีข้อดีนะคะ อย่างอ้อมเองอะก็คือทำเหมือนกัน คืออย่างเมื่อก่อน ถ้าอย่างเราเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็จะแบบเห็นป้ายเซลล์ ป้ายลดราคาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ คืออย่างผู้หญิงเราอะชอบซื้ออยู่แล้วแหละนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า มีสตินิดนึง ถ้าอายุเพิ่มขึ้นมานิดนึงอะค่ะ ลองถามตัวเองอย่างกระเป๋ารองเท้าเนี่ย เรามีเยอะแล้ว ถ้าเราไม่ซื้อเพิ่ม เราจะลำบากไหม เราไม่ซื้อเพิ่ม เราจะมีใช้อยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าเราไม่มีของที่จะใช้เลย ก็โอเคซื้อได้มันมีประโยชน์ต่อการทำงาน หรือว่าไปพบเจอผู้คน แต่ถ้าซื้อมาแล้วในปริมาณมากๆ แต่สิ่งที่ซื้อไปเงินที่เราใช้มันกลายเป็นหนี้ในอนาคตที่คุณสร้างขึ้น มันจะทำให้เราลำบากในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าเราควรจะหยุดก่อนไหมอะไรเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะเป็นผลดีนะคะ อย่างที่อ้อมพูดไปเมื่อสักครู่นะคะ ถามตัวเองใช่ไหมคะ พอเราถามตัวเองไปแล้วเนี่ย รู้สึกว่า เอ๊ะ ถามไปแล้วมันก็ยังมีความรู้สึกอยากได้อยู่ อ่ะ โอเค ลองเอาอีก6หลักการอันนี้ค่ะ ลองมาคิดเพิ่มอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะพูดให้ฟังนะคะ ก็คือ หลังจากที่เราถามตัวเองไปแล้วใช่ไหมคะ เราปล่อยความอยากแบบให้ผ่านไปก่อน รอพรุ่งนี้ก่อนค่อยอยากซื้อ เพราะอะไร เพราะว่าความต้องการซื้อหรือความอยากได้ของเราอะค่ะ มันจะเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบณขณะนั้นนะคะ พอเราผ่านไป1วันเนี่ย ความอยากได้ของชิ้นนั้นน่ะของเรามันจะยังอยู่ไหม เงินที่เรามีอยู่มันเพียงพอหรือเปล่านะคะ คือบางทีเนี่ยเชื่อไหมอย่างอ้อมเองเนี่ย ถ้าเราเห็นสินค้าณตอนนั้นน่ะ คือเราอยากซื้อเลย แต่พอเราผ่านไปอีกวันนึงอะ มันจะไม่อยากซื้อแล้วนะ คืออันเนี้ยมันเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบของเรา แล้วเราก็กลับมาคิดกับตัวเองว่า เอ๊ะ เราไม่จำเป็นต้องซื้อหรือเปล่า ถ้าเราซื้อมาล่ะ เราจะได้ใช้ไหม หรือว่าแค่ซื้อมาแล้วเก็บไว้ในตู้อย่างเดียว อันเนี้ยคือมันเริ่มจะไม่จำเป็นละ ก็เลยตัดออกไปดีกว่านะคะ ส่วนข้อถัดมาค่ะ อย่าตกเป็นเหยื่อของการตลาดกับป้ายลดราคา ป้ายสีแดงแล้วขีดราคาอย่างเงี้ยค่ะ แน่นอนว่าการตลาดของเราเนี่ย สิ่งที่อย่างคนไทยเราหรือว่าไม่ว่าจะเป็นคนประเทศไหนก็แล้วแต่นะคะ เวลาเห็นป้ายเซลล์ทุกคนชอบ อยากได้ อยากซื้อ อยากเอาเก็บของชิ้นนั้นมาเป็นของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือลองคิดก่อน มีสติก่อนนะคะ ว่าถ้าคุณซื้อชิ้นนี้ด้วยราคาเต็มอ่ะ คือเราจะยังอยากซื้อมันอยู่ไหม หรือเราอยากซื้อเพราะมันเซลล์นะคะ ถึงเราเซลล์ไปแล้ว เราซื้อมาเราได้ใช้มันหรือเปล่านะคะ อันนี้คืออย่าตกเป็นเหยื่อของการตลาดนะคะ แต่แน่นอนแหละว่าคนไทยเราอ่ะ คืออย่างอ้อมเองอ่ะ บางทีมันก็ขอยอมตกเป็นเหยื่อบ้าง เพราะว่าผู้หญิงเรามันมีความอยากได้ ความอยากสวยอยากงามอย่างเงี้ยมันเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ซื้อ ในปริมาณที่พอดีค่ะนะคะ ส่วนข้อถัดมาค่ะ เขาว่ากันว่าเช็คเงินในบัญชีบ่อยๆนะคะ อันนี้คือมันจะทำให้เราอะรู้สถานะการเงินในบัญชีของตัวเอง มันจะทำให้เราไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ บางทีอะคือเราเห็นยอดในบัญชีทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะทำให้เราอะ เรียกว่ามันมีแรงบันดาลใจอะทำให้เราอยากนำเงินก้อนนี้ไปทำอะไรอย่างอื่นที่มันสร้างสรรค์หรือว่ามีประโยชน์กับตัวเองหรือในครอบครัวมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะคะ เข้าไปเช็คเงินในบัญชีบ่อยๆ หรือ เราจะได้รู้ว่า เอ๊ะ ถ้าเงินในบัญชีเราน้อยเนี่ย เราควรจะเตือนสติตัวเองว่า เงินที่เหลือเนี่ยเราจะจับจ่ายใช้สอยได้ถึงสิ้นเดือนไหมอะไรเงี้ยค่ะ มากกว่าเอาอารมณ์ตัวเองที่แบบ เฮ้ย ฉันอยากได้ของชิ้นนี้ ฉันจะซื้อของชิ้นนี้ แต่พอไปซื้อมาปุ๊บ อ้าว เงินในบัญชีฉันมีไม่พอถึงสิ้นเดือน อันเนี้ยมันจะทำให้คุณจากที่มีความสุข มันก็จะกลายเป็นทำให้เราลำบากใจ แล้วก็ลำบากการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเราด้วยนะคะ ข้อต่อมาค่ะ เขาว่ากันว่าอีกละ กดเงินสดมาใช้อะดีกว่ารูดบัตร อันนี้อ้อม confirm เลยนะคะ การใช้เงินสดเนี่ยมันดียังไง โอเค มันอาจจะไม่ได้เข้าร่วมแคมเปญ หรือมีเข้าร่วมแคมเปญ หรือแคมเปญของแต่ละแบรนด์น่ะมันน้อยอยู่แล้วแหละ เพราะเงินสดเนาะ แต่ถ้าเป็นบัตรเครดิตเนี่ย ถ้าคนใช้เป็นน่ะมันดีนะคะ บางคนควบคุมวิธีการใช้บัตรเครดิตอะดี คือแบบว่า รูดแล้วได้เงินคืน ซื้อสินค้านี้ควรใช้บัตรไหน จะซื้อตั๋วเครื่องบินนี้ควรใช้บัตรใด อันนี้สำหรับคนที่คิดเป็นนะคะ แต่สำหรับเราเองถ้าเรายังคิดไม่เป็นเนี่ย ควรจะระมัดระวังการใช้บัตรเครดิตดีที่สุดค่ะ เพราะว่าการรูดบัตรในแต่ละครั้งเนี่ย มันทำให้เราอ่ะไม่เรียกว่ามันเหมือนกับเผลอใจอะค่ะ ชะล่าใจอะ รูดไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ รูด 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 รูดจนวงเงินเต็มอย่างเงี้ย แต่ถ้าใช้เงินสดเนี้ยค่ะ คือเรากดเงินสดมา เรารู้ว่า เอ๊ะ เงินบัญชีเราอ่ะมันลดลง ลดลง ลดลง เราจะได้แบบช่วยประมาณใจตัวเองไว้ จะได้รู้ว่า เราใช้จ่ายเยอะเกินไปแล้วนะในแต่ละครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คืออ้อมแนะนำเลยนะคะว่ากดเงินสดมาใช้อะดีที่สุดมากกว่าการรูดบัตรนะคะ ไม่มีหนี้แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีแรง เรียกว่าอะไรอะ มีความตั้งใจในการที่จะหาเงินมาไว้ในบัญชีเยอะๆ อยากได้อะไรซื้อเงินสดดีกว่า ไม่เป็นหนี้ ไม่ลำบากใจด้วยนะคะ ชีวิตก็จะได้แบบสบายๆนะคะ ไม่เหนื่อยไม่ต้องอดทนอะไรบ้างมากมายเท่าไหร่นะคะ โอเค ส่วนข้อถัดมาค่ะ เขาว่ากันว่าอีกแล้ว เขียนคำเตือนในกระเป๋าสตางค์ อันนี้อ้อมไม่เคยทำนะ เขาบอกว่า โดยติดเป็นคำเตือนให้ระวังการใช้จ่ายสั้นๆในบัตรเครดิตนะคะ ในช่องจ่ายเงิน เวลาเราเปิดกระเป๋ามา คือมันเหมือนแบบทำให้เราเห็นทุกครั้งที่เราเห็นในกระเป๋าแบบเห็นคำเตือนในกระเป๋าเรา มันก็จะช่วยเตือนสติเราได้ อันนี้คืออ้อมก็ไม่เคยทำนะ แต่อาจจะมีบางท่านเคยทำก็ได้นะคะ ก็ลองทำดูมันอาจจะช่วยได้สำหรับคนที่แบบชอบจับจ่ายใช้สอยหรือชอบช้อปปิ้งนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายเขาว่ากันว่าอีกแล้วนะคะ การปรับพฤติกรรมเพื่อแก้ปัญหาในระยะยาวนะคะ เขาว่ากันว่าโอ๊ยทำไมติดคำนี้จังเลยนะคะ ก็คือว่าอย่างนี้ เวลาเราอยากซื้อของตอนนี้มันมีโซเชียลเยอะใช่ไหมคะ อย่างใน IG ใน Facebook ในเพจ หรือแม้แต่ใน LINE แอดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีสินค้าเขาจัดตั้งแคมเปญอะไรใหม่ๆ แบบเด้งขึ้นมาให้เราแบบ มีความสนใจมีความอยากได้อันนี้ใช่ไหมคะ คือข้อนี้การปรับเปลี่ยนคือปรับเปลี่ยนยังไง คือ เข้าโซเชียลให้น้อยลงนะคะ ก็คือแบบเอาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้าง ไปปลูกต้นไม้ ออกไปทำงานบ้าน หรือไปอ่านหนังสือ ไม่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับหน้าจอตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะ อ้อมว่าอันนี้จริงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าคุณจะใช้เงินในแบบไหนก็ตามนะคะ เราก็ต้องรับผิดชอบในตัวเองให้ดีที่สุด นะคะ อันนี้คือ อย่างวิธีใช้เงินแบบนี้อย่างที่อ้อมแจ้งเป็นของ Kakeibo ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็อย่างที่อ้อม เรียกว่าพูดคุยกับ สามีของอ้อมเองเนี่ยค่ะ คือ แนวความคิดของคนญี่ปุ่นนะคะ เวลาเขาใช้เงินน่ะ คือเขาจะไม่ใช้เงินกับสิ่งที่ไม่ค่อยมีประโยชน์นะ เช่นแบบว่าซื้อของราคาแพงๆมากเกินไปเขาก็จะไม่ใช้นะคะ ก็คืออย่าง ยิ่งจะซื้อของเนี่ยค่ะ คือ เรียกว่าคนญี่ปุ่นจะไม่ชอบสร้างหนี้ จะไม่ชอบมีหนี้อะค่ะ อย่าง ท่านอื่นนะคิดยังไงอันนี้อ้อมไม่ทราบนะ แต่อันนี้คืออ้อมอ้างอิงจากสามีอ้อมเองนะคะ ก็คือแบบว่า อย่างครอบครัวของทางเราเองทางโน้นนะคะ คือเขาจะไม่ชอบสร้างหนี้ คือแบบว่าเวลาเราจะซื้อบ้าน เราจะซื้อรถเนี่ยค่ะ คือเขาอยากให้ซื้อเป็นเงินสดมากกว่า เพราะการสร้างหนี้มันหมายถึงการเอาเงินในอนาคตมาใช้ อย่างคนญี่ปุ่นนะคะ เวลาแบบ สร้างหนี้เยอะๆใช่ไหมคะ ยิ่งสังคมญี่ปุ่นอะเวลาเขาทำงานหาเงินใช้หนี้เงี้ยค่ะ คือมันกลายเป็นว่า ในทุกๆเดือนอะเขาต้องแบบ หาเงินเพื่อมาใช้หนี้หาเงินมาใช้หนี้กลายเป็นทำให้เขาอะแบบ เห็นคุณค่าในตัวเองลดลงคือเหมือนชีวิตเขาไม่มีประโยชน์คือเหมือนกับทำงานไปแล้วไม่ได้มีเงินแบบไม่ได้เอาเงินมาให้ความสุขตัวเองกลายเป็นต้องใช้หนี้ให้กับสิ่งอื่นๆที่เขาได้ไปซื้อมาหรือไปยืมเขามาไปกู้เขามาอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายคนญี่ปุ่นจะตัดสินแก้ปัญหาโดยการฆ่าตัวตายอันนี้มีค่อนข้างเยอะและค่อนข้างสูงด้วยนะคะอย่างตอนนี้ยิ่งมีสถานการณ์โควิด-19 เยอะทุกประเทศก็จะแบบเศรษฐกิจย่ำแย่นะคะอย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้คือแบบว่า ยิ่งคนที่มีหนี้เยอะๆค่ะแล้วเศรษฐกิจไม่ดีคนตกงานก็เยอะรายได้ก็มีน้อยลงลดลงพอรายได้น้อยไม่เพียงพอต่อรายจ่ายในครอบครัวเขาก็จะแก้ไขปัญหาโดยการ ปิด ชีวิตตัวเองลง อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ วิธีการเก็บเงินอย่างที่อ้อมแจ้งไปเนี้ยค่ะก็จะประมาณนี้นะคะก็ สามารถนำ ไปใช้ได้ไปปรับใช้ได้บางข้อก็สามารถใช้ได้เหมือนกันถ้าข้อไหนทำไม่ได้ทั้งหมดก็คือลองเอาไปพิจารณาดูบางข้อก็ได้ค่ะอย่างที่อ้อมพูดมาอ้อมเชื่อว่ามันเป็นข้อง่ายๆที่ทุกคนทำได้อยู่แล้วแหละนะคะอย่างอ้อมเองอ้อมก็ทำได้เมื่อก่อนเราอยากได้ตอนนี้เวลาเราจะซื้อเราคิดก่อนเอ๊ะเราซื้อมามันสำคัญจริงๆหรือเปล่านะคะเราซื้อมาเรามีโอกาสได้ใช้ไหมถ้า เรียกว่าอะไรอะอยากซื้อเพราะความรู้สึกส่วน อารมณ์ชั่ววูบอะแค่อยากซื้อเฉยๆพอซื้อมาแล้วมาเก็บอันเนี้ยตอนนี้อ้อมจะไม่ซื้อเพราะมันกลายเป็นอะไรที่เราประหยัดได้เราประหยัดดีกว่าเพื่อคุณภาพของเราในชีวิต เรียกว่าชีวิตในอนาคตเราอะจะดีขึ้นนะคะแล้วก็จะได้มีเงินเก็บเยอะขึ้นด้วยนะคะ โอเค ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะก็ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆก็กดติดตามนะคะแล้วก็กด Subscribe ก็ได้ค่ะยังไงก็กลับมาเจอกันแน่นอนทุกคลิปนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ